สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะต่อไปนะคะก็เป็นการ อะไรนะคะ ช่วยยกปูน
เจ้าไปใส่ว่าวใส่อารมณ์หลาย
เรื่องเรื่อง
ว่าวใส่อารมณ์เฮ้ย
มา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 ใหม่ รอพี่เดียวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บแป๊บ
น้ำมาเลยแบบน้ำมาเลย
จังพี่ น้อย
เอาท่าน เอาเอาถังดำใส่รถท่านเก็บมา
อ่าบอ
ถังดำอยู่ใส่ให้
ก็มาต้นไปอีกแหละ
ในห้องน้ำไหมครับ
เรื่องอะไรมาลูก
ไปใช้โม่แล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงเดียชาแนลนะคะเปลี่ยนแผนกระทันหัน
มันเลยเปิดชุดระบอก
ผสมเองเทเองนักเลงพอ ครั้งนี้พี่ชัยบอกว่าพี่ชัยจะเป็นคนผสมเองนะคะ ใช่ไหมคะพี่ชัย พี่ชัยบอกจัดให้นะคะพี่น้อง เอาเอาเอา พี่ถูกฟังไป
เป็นปีใครจะกินเนี่ย
เซ็กซี่ไม่รู้ของใคร
มีแบบ
ไว้เด้อ
ผสมเลยนะครับผม
ไว้เด้อ
สมบูรณ์ครับ
ครับผสมปูนก็ผสมปูนครับ
ไม่แม่นึกว่าของพี่ชาย
ไปใส่แล้วท่านมานอกนั่น บ่
โอ้ มีงานบ้านงานเรือนแล้วพี่น้องนะทำไม่เป็น
คนละครึ่ง
ถ้าสิบแล้วพอครับสิบแล้วพอสิบคู่พอ เพราะใส่มันเปียก
มันของแม่อยู่แล้ว
ถุงนึงเลยลูกพี่
ต้องหนักกว่า
ใส่สิบต่อลูกพี่ใส่หลุมเลย สิบต่อลูกโอ้โห
พ่อบอกจะผสมทีละครึ่งสักหน่อย
ว่าอาจจะเอาทีละครึ่ง
ทีละหนึ่งเลย
เอามาพี่พ่อกระสอบเอามาวางพี่เอาไหนวางกระเป๋า
เอาไส้ไส้ใส่ถัง
ใช่ใช่อีก
ถ้าถึงได้ปริมาณก็เอาสิบสองเลย
สอง
สองก็ได้
นี่คือการสื่อสารที่เอ่อไม่ได้คุยกันนะฮะ
เราเราใช้เราใช้
มันเรียกว่า
ไง
ปวดคิดเอาเอง
ต่างคิดต่างต่างคิดต่างโพสอะไรวะ
ปวดคิดเอาเอง
สิบสองครับสิบสองครับดีขึ้นปกติสิบสี่นะเราสิบสอง
เอาวันนี้นะคะ
จะได้
คนผสมปูนก็จะเป็นมื้อนี้พี่ชัยนะคะ
แต่ว่าเราต้องตักหินไว้ด้วย
ตักหินถ้าทรายพอแล้วก็เอาหินไว้เลยครับ
หินเอาหิน
ปัดที่คุณใส่
หินหินมาหินมาเรื่อยๆเลย
หินหินมากองไว้ตรงนี้เนาะ หินหินเท่าไหร่คะ
ที่ยกน้ำมาหนักมากเลยครับ
ใส่มาเลยครับ
โอ้โอ้
ในพื้นที่ครับผม
โอ้ในโพธิแบกน้ำมาพี่น้อง พ่อเจ้าก็ออกนะเฮ้ยอย่าบังไรอยากเห็นพี่ไซค้นปูนเนี่ย หน่อยมือโปรโมทพี่ไซเนี่ย เนาะพี่ไซเนาะ วันนี้เราจะหากินกับชื่อพี่ชัยนะพี่น้องนะ
แม่
พี่เรื่องบอกใช้ของใหม่นะคะวันนี้ คู่ใหม่ เอาแย่งกันอีก
ปกตินะ ใส่ที่สอบ ใส่ท้ายแปด
ใส่ ใส่เปียกผสมมาออกมาเร็ว น้ำผสมเลย
รอดมันเหลือเอ้ยนอนอยู่
โซ่โคลนนี้
เปลี่ยนแผนกระทันหันนะคะ
สองสี่หก
ผสมเองเทเองนะ
เร็ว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 ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว เร็ว เร็วเร็วเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด มามามา สุดยอด
เรื่อย
เจ็ดแล้วเด้อเมื่อกี้เจ็ดชุดแล้ว
เราเน้นความแข็ง
เจ็ด
เพราะเราไม่ใช้น้ำยา
เจ็ด แปดแปด
คนละข้างกับลูกลูกมันจะมาขวางกันเออ คนละลาย
เก้า
สองคนก็พอสองคนพอสามคนไม่ได้ เอาไว้เอาไว้อีกอีกตั้งหลายอีกตั้งหลายถุง ไปเปลี่ยนกันใจเย็นๆได้คนทุกคน กลัวไม่ได้ออกแรงน่ะ อย่าเหนื่อยพร้อมกันสลับกันเหนื่อย
หลับกันเหนื่อย หลับกันสบาย
เมื่อรถปูนไม่มาส่ง
ไม่ใช่ เมื่อเปลี่ยนแผน
มาเรื่อยมาเรื่อย
เท่าไหร่แล้วหินเท่าไหร่แล้วนี่ หินเท่าไหร่
ปกติ
น้ำสูตรสิบห้าครับ
เรื่อยไปเรื่อย
สิบห้าพอกันดิ
แข็งใส่อีกก็ได้เพราะว่ามันจะได้เนี่ยครับ
พอแล้วสิบห้าพอแล้ว พอแล้ว
สิบหกเอามามา
เดียวพอแล้ว
สิบหก
ตักมาไป
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
พูดตักมาไป
สนุกสนาน
ขนาดเลยครับ
นี่นะคะตอนนี้ก็
ใส่ได้ป่ะ
นี่นะคะก็ผสมปูนเทแล้วนะคะ
ที่
อย่าเฮ็ดนะท่านนะ
เหนื่อยไหมครับ
เดี๋ยว
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยหนูเหนื่อยเชียร์มาก
ไปไป
แดดออกแล้วแดดออก
อย่าฟ้าว
โอ้ โอ้ นี่นะคะ
รถโม้ปูนมาแล้ว
นี่โอ้ นี่นะคะ โอ้
รถปูนมาเอง
ใช่
โม่ปูนมาแล้ว
นี่นะคะ อืม
โม่มือครับ เอฟ ซี โม่มือ
นี่นะคะ
ไอ้เห็นแล้วก็โม่ปูนใหญ่อะยูทูบเบอร์เยอะแยะ กลัวอะไร
อันนี้สำหรับคลิปนี้นะคะขอขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ที พี Coffee ที พี Skin นะคะแนะนำช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่ะ นี่นะคะ
ฝั่งนี้น่าจะสองกระสอบได้เนาะช่างพงเนาะ
โม่ปูนด้วยมือเรานะคะ